Merry Christmas นักเรียนทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาในชุดแบบ แซนตี้ แซนต้าอะไรประมาณนี้อารมณ์จ๊อบ <laughs> ก็ วันวันคริสต์มาสคือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปีเนาะนะครับแต่ว่าวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมไม่ใช่วันคริสต์มาสเนาะแต่เป็นวัน วันอะไรเอ่ยวันเหมายันเดี๋ยววันนี้ครูก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวันเหมายัน หรือวันที่กลางคืนยาวที่สุดในรอบปีอ่าเออเนาะถ้าพวกเราเคยได้เรียนก็อาจจะแบบว่ากลางวัน สิบสอง ชั่วโมงกลางคืน สิบสอง ชั่วโมงนี้เป็นความรู้เบื้องต้นของพวกเราใช่ไหมครับอ่ะแต่ว่าวันนี้มันแปลกนะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่ที่แบบว่า อ่าไม่เหมือนเดิมนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับวันเหมายันเนาะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมของทุกๆปีเลยเป็นวันที่กลางวันสั้นที่สุดในรอบปีนะมันจะมืดไวนั่นเองเนาะมันจะมืดไวนะแล้วก็จะเป็นวันที่ตรงกันข้ามก็จะเป็นวันที่กลางคืนยาวที่สุดในรอบปีเช่นเดียวกันเนาะคือมันจะค่ำไวแล้วมันก็จะสว่างช้านั่นเองนะนะครับก็สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นนะทิศตะวันออกเลยแต่จะเฉียงไปทาง ทิศใต้นะจะเฉียงไปทางทิศใต้หน่อยนะถ้าพวกเราสังเกตเงาของพวกเราเนาะมันจะรู้สึกว่าพระอาทิตย์จะมองเห็นสังเกตพระอาทิตย์จะเห็นว่ามันขึ้นทางทิศใต้นะในวันเหมายันเนี่ยชาวนานะครับของไทยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนอ้อมต้นข้าว นะไปทางทิศใต้โดยไม่ผ่านตำแหน่งศีรษะนะพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นตรงศีรษะนี้แต่เคลื่อนไปทางทิศใต้นะครับ จึงมักเรียก ปรากฏการณ์นี้ว่าตะวันอ้อมข้าวนะจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งเหมือนเป็นการแบ่ง แบ่งฤดูว่าอันนี้เป็นเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะเออเป็นช่วงฤดูหนาวคืออ่าพระอาทิตย์จะขึ้น ทางอ่า ทิศตะวันออกแต่เฉียงไปทางใต้นะจะทำให้เรารู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว นะครับนี่ก็เป็น ความพิเศษของวันนี้นะกลางคืนยาวนานก็นอนด้วยนะ นอนด้วยนะลูกวันนี้กลางคืนยาวเนาะ บ๊ายบายจบจบ